คุณจิรายุห่วงทรัพย์ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ระบุว่าไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์นั้นอย่าสองมาตรฐานค่ะ จะต้องจัดการตำรวจระยองที่ทำเกินกว่าเหตุ หากปล่อยไว้ภาพลักษณ์ของลุงเนี่ยก็อาจจะเสียหายด้วยนะคะ คุณจิรายุระบุแบบนี้ค่ะ ขณะที่ท่านนายกนะคะ เดินทางไปถึงก็มีพี่น้องประชาชนถือป้ายกระดาษ แล้วก็มีข้อความต่างๆ นานาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเสรีภาพในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญมาตรา 36 แล้วก็ปราศจากอาวุธ ถ้อยคำดังกล่าวแม้จะมีลักษณะรุนแรง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายค่ะ โดยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีจึงทำให้ประชาชนไม่มีที่พึ่งก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ตรวจสอบการทำงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ให้ดำเนินคดีทั้งทางวินัยทางอาญาแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่กระทำผิดต่อกฎหมายก็ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานผลการดำเนินการให้รัฐสภาเพื่อทราบเพื่อแจ้งให้ประชาชนทราบต่อไปด้วย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ